CANO USED CAR รถมือสองเลยสวัสดีครับครับวันนี้จะพามาชมรถ 4 Wheel นะครับผมในร้านเราว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับผมที่จริงเรามีหลายรุ่นเลยนะครับ แต่วันนี้ราคาต่ำสุดคือได้ขับ 4 Wheel ในราคา 69,000 บาทนะครับรถทุกคันมีเล่มเอกสารครบนะครับผมพร้อมโอนให้เลยนะครับ นี่คันแรกครับผมเป็น Toyota Hilux LN ตอง1นะครับตัวนี้ปี 95 นะครับเครื่อง 2.8 ลิตรนะครับเครื่อง 3L เดิมนะครับสีเก็บงานให้นะครับรถเก็บรายละเอียดให้ทั้งคันเรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มภายในเก็บช่วงล่าง ระบบ 4 Wheel ต่างๆ เรียบร้อยนะครับคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานเลยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเครื่องเสียงของโซนี่ทั้งชุดนะครับคันนี้เพราะๆเลย ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับคันนี้ได้ทะเบียนตองหนึ่งแต่ไม่รวมนะครับผม มาครับคันต่อไปตัวนี้เป็น Ford นะครับ 2.5 นะครับเทอร์โบราคาอยู่ที่ 89,000นะครับคันนี้ก็จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับยาง 33 นิ้วนะครับตะขาบเอาไว้ลุยนะครับเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 89,000นะครับ
ปั๊ม12 มิล
ปั๊ม 12 มิลเรียบร้อยโมให้แรงๆครับผมเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับรถเล่มชุดโอนครบนะครับแต่ว่าชุดโอนหมดอายุนะครับผมนี่เล่มมีชุดโอนให้ขายตามสภาพนะครับผมมาคันต่อไปครับ D-Max 109,000นะครับผมตัวนี้เป็น Highlander นะ มาต่อครับคันนี้เป็น Toyota เอ้ยไม่ใช่ Jeep นะครับผม Cherokee XJ 4.0 ลิตรนะครับผมเครื่อง 4.0 วางคานสเต็ปโหดๆนะครับคันนี้เป็นคาน VX80 สปริงคิงกันสะบัดคู่หน้าโลบัส2ตัวนะครับกันชนนะครับเหล็กเรียบร้อยนะครับขึ้นให้ใหม่เลยฝัง winch 12,000 ปอนด์นะครับตัวนี้เป็น wide link หน้าหลังนะครับโช้ค Profender sub tank ปรับ 8 ระดับ 4 ต้นเลยนะครับยาง Maxxis 40 นิ้วนะครับ10 หน้ากว้าง 13.5 ล้อละครัง ฟรีล็อกไอซินนะครับครบๆเลยครับคันนี้มาต่ออีกคันนึงครับ ตัวนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับผม TRD เครื่อง 1KD นะครับ Auto 4นะครับช่วงล่างเป็น Unicorn ยก 6 นิ้วนะครับ Gen 3 winch หน้า 12,000 ปอนด์เอ้ย 12,500 ปอนด์นะครับ winch เชือกด้วยของ Top Speed นะครับกันชนหน้าของ KTC นะครับโป่งของ ICD Snorkel ICD นะครับเต็นท์หลังคา rooftop Max X Equip นะครับหลังคาแข็งนะครับ แล้วก็ awning นะครับผมเกือกม้าต่างๆ ครบนะครับคันนี้ของแต่งถือว่าล้นเลยครับ ด้านหลังเป็น rack ท้ายนะครับของลาวาก้านะครับผมนี่ของ LWC นะครับหางลากเรือครบครับคันนี้ถือว่าของแต่งครบเลยนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานพร้อมเที่ยวเลยครับผมช่วงล่างเทพๆนะครับคันนี้สปริงของ Unicorn นะครับโช้คของ Profender นี่สุดๆครับคันนี้ 550,000นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ซูซูกิคาริเบียนนะครับตัวนี้เครื่องเดิมนะครับ1,300จัดทรงให้เป็นยาง 37 นิ้วอ้วนๆเลยนะครับคานเดิมนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับผมรถเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยครับผมรถวิ่งดีวิ่งง่ายนะครับขับสบาย ตามสไตล์คาริเบียนนะครับ มาต่อครับผมคันนี้ก็จะเป็น Jeep Willys M38 นะครับ ราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับผมทะเบียนแท้รอย1โอนขนส่งจตุจักรได้เลยนะครับเล่มชุดลงครบภาษีเต็มนะครับคันนี้ก็ 400,000 บาทครับต่อมาก็จะเป็น Toyota Hilux Tiger นะครับ รถปี 03 นะครับคันนี้เราเก็บงาน restore ให้แทบจะทั้งคันนะครับล้อยางนะครับ ออโต้โฟครับผมใช่ครับภายในก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับนี่สวยๆเลย ราคาอยู่ที่ 368,000 บาทนะครับ จัดทรงออสซี่ให้ด้วยนะครับผมยก 2 นิ้วครึ่งนะครับ ยาง 255 85 R16 นะครับสวยๆครับแบบนี้ 4 wheel ใช้งานได้ครบนะครับ เก็บสีเก็บงานต่างๆให้เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อย ราคาที่ 368,000 บาทครับผม สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับมาครับทีเด็ดสุดท้ายครับ ตัวนี้มาเป็น TFR นะครับ มาชม TFR เลยครับ TFR นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับผม นี่ สวยๆครับ 4 wheel นะครับหน้าเดิมหลังเดิมเครื่อง NA นะครับนี่ตามสูตรเลยนะครับ 4 wheel ด้วยนะครับหน้าเดิมทุกอย่างเดิมๆนะครับผมราคา 69,000 บาท ภายในก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ TFR 4 wheel นะครับราคาอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับได้ขับรถ 4 wheel เข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับ ใช่แล้วครับผมก็สนใจที่ 0649806746 นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมสนใจติดต่อมาคุยกับผมได้เลยยศรถอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับสวัสดีครับ